คำถามของน้องคนนี้นะเป็นคำถามที่ดีแล้วก็เป็นคำถามที่ชวนคิดมากๆเลยนะคะเพราะโดยส่วนตัวของเซแต่เองก็เคยคิด moment แบบนั้นเหมือนกันนะว่าโอ๊ยตายแล้ว Google Translate ก็มีแปลแบบซอฟต์แวร์ก็มีนะตายแล้วอีฉันจะตกงานหรือเปล่าประมาณนี้นะเซก็เคยมี moment แบบนั้นเหมือนกันนะคะเซขอพูดในมุมของเซแล้วกันเนาะในส่วนของส่วนตัวของเซแต่เองนะเข้าใจว่าตอนนี้ เอ ไอ เข้ามาแทรกแซงเกือบทุกสาขาอาชีพถูกไหมรวมถึงอาชีพล่ามภาษาญี่ปุ่นอย่างเซเนี่ยก็รู้สึกแบบหวั่นไหวพอสมควรนะว่าแต่แล้ววันใดวันหนึ่งมันจะมาแทนที่อีฉันหรือเปล่าฉันจะตกงานไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่เอาเข้าจริงๆนะในฐานะที่เซใช้ภาษาในการสื่อสารมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนาะรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือแบบอุ่นใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าภาษาไทยของเราอะค่ะเป็นภาษาที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนพอสมควรนะคะหมายความว่าไงหมายความว่าการที่มันจะแปลงออกมาเขาเรียกอะไรอะใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการแปลงภาษาไทยที่มันซับซ้อนเนี่ยมันค่อนข้างจะต้อง study สูงมากคือต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะแล้วก็อีกอย่างความยากของภาษาไทยก็คือภาษาเรามันไม่มีจุด full stop คือไม่มีจุดจบไม่มีจุดแบบอะไรที่เป็นคล้ายๆกับตัว guideline เพื่อให้ตัว เอ ไอ เนี่ยเขาแปลได้อย่างง่ายๆแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภาษามันจะแปลออกมาได้ง่ายนะก็ต่อเมื่อมันถูกเขียนเรียบเรียงออกมาแนวสละสลวย แต่ถ้าเกิดภาษาต้นทางมันยังแบบมีความสเปะสปะมีความเด้งไปเด้งมาหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เอ ไอ จับยังไงก็จับไม่ได้ค่ะจริงๆนะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่ายังไงชีวิตนี้ฉันก็น่าจะยังคงอยู่รอดกับอาชีพล่ามได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะคะก็คือเข้าใจว่าในอนาคตมันคงมีวันนั้นแหละเนาะเพียงแต่ว่ามันคงไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะแต่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราจะต้องกลับมาทบทวนก็คือเราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เรามีมากกว่า เอ ไอ ก็คือความรู้สึกใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ค่ะทุกคน